เอาเร็วๆเร็วๆไม่ทันแล้วเนี่ยรูปเนี่ยแขวนดีๆตรงหรือเปล่า
โอ๊ยไม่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 แล้วก็ไม่ยังไงนะแตมก็จะไม่ยอมไปออกสื่อกับยายนางเอกสตรอเบอร์แหลนั่นเด็ดขาดเข้าใจไหม
อย่าเรียกคุณชีเน่อย่างนั้นสิคะคุณหนูเชอแตมเธอนะกำลังจะมาเป็นแม่ใหม่ของคุณหนูนะคะ
ป้าสมรคะแม่แตมเนี่ยเสียไปนานแล้วค่ะไม่มีใครมาแทนแม่แตมได้นะคะทุกคนจำเอาไว้
แต่ว่าคุณหนูต้องยอมแต่งตัวก่อนเถอะนะคะไม่งั้นเจ้าสัวจะเล่นงานจีนเอานะคะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ แตมบอกแล้วไงว่าถ้าจะให้แตมออกงานเนี่ยแตมก็จะใส่ชุดนี้ ไปบอกคุณพ่อเลยนะว่าแตมจะใส่ชุดนอนนี่ ไม่ไป กระโดดตบยี่สิบที ห้าสิบที
ห้าสิบที ห้าสิบที
นับด้วยค่ะเริ่มใหม่
หนึ่งสองสามสี่
ตอนนั้นอะไรอ่ะ
คุณหนูค่ะคุณหนูคุณหนูอะไรแล้ววะ หนึ่งสอง
อุ้ย คุณหนู
อะไรกันเนี่ยทำอะไรกันอะ
เฮ้ยคุณหนูอย่าครับคุณหนูคุณหนูอย่าครับคุณหนูคุณหนูหยุดครับคุณหนูคุณหนูพอแล้วครับ
ไม่นะ พี่หน่อยดูสิคะ ตอนจัดงานศพแม่ไม่เห็นจะอลังขนาดนี้เลย
คุณหนูครับมันงานคนละอย่างกันครับงานคุณผู้หญิงอ่ะเขาไม่จัดแถลงข่าวอลังการกันแบบนี้หรอกครับ
ถ้าคุณพ่อแต่งงานกับยายชีเน่จริงๆเนี่ย แตมงอนตลอดชีวิตแน่
ใจเย็นๆครับ
เราคิดไว้หรือยังล่ะจ๊ะ ว่าจะงอนคุณพ่อเธอยังไงดีอะเพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยฉันก็ต้องแต่งงานกับเจ้าสัวแน่นอน ให้ฉันแบบว่าแนะนำอะไรเธอซะหน่อยไหมถ้าฉันเป็นเธอนะป่านเนี้ยฉันต้องเก็บข้าวเก็บของแล้วก็หนีจากบ้านไปนานแล้วแหละเพราะว่างานแถลงข่าวมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วจ้ะถ้าเธอได้รู้ว่านอกจากฉันจะได้เป็นเมียใหม่ของเจ้าสัวแล้วเนี่ยฉันก็ยังได้ตำแหน่งอื่นเพิ่มใหม่ด้วยนะก็กลัวว่าเธอจะอกแตกตายซะก่อนไง
คุณพ่อให้ตำแหน่งอะไรเธอ
ตำแหน่ง ตำแหน่ง ไม่บอก เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ ถอยไปสิ ว่า
อุ้ย คุณหนูอย่ากรี๊ดครับอย่ากรี๊ด
คิดว่าแค่นี้ร้ายแล้วเหรอรู้จักฉันน้อยไป
ทำไมถึงยังไม่แต่งตัวอีกคะ
อืม
งานแถลงข่าวของเราเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ก็รอให้คุณมาแต่งให้อยู่นี่ไง แต่งเองกลัวว่าจะไม่หล่อ
เหรอคะ แต่ชีเน่ว่านะ คุณของชีเน่เนี่ย จะแต่งยังไงก็หล่อค่ะ หรือว่าจะไม่ใส่อะไรเลยแบบเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ
คุณก็ยังหล่ออยู่ดีค่ะ
ืม อื ม เออ แล้วเรื่องที่ให้ไปช่วยหนูแตมเขาแต่งตัวน่ะเป็นยังไงบ้าง
หนูแตมเขาไม่ยอมแต่งตัวค่ะ เขาดื้อมากเลยนะคะ
อืม
ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจที่เราสองคนกำลังจะแต่งงานกันเลยนะคะคุณ คือชีเน่ก็ไปบอกเขาดีๆนะคะ ว่าให้รีบแต่งตัวสวยๆ จะได้มาร่วมงานแถลงข่าวด้วยกัน แต่ว่าหนูแตมเขาก็ แวะ ใส่ชีเน่มาเลยอะค่ะ
คุณก็อย่าไปถือโทษโกรธหนูแตมเขาเลยนะเขายังเด็กอยู่อีกหน่อยเขาก็คิดได้เองแหละ
ชีเน่ไม่เคยโกรธหนูแตมเลยนะคะ เพราะว่าชีเน่เข้าใจค่ะ
อืม
หนูแตมก็คงจะรักแม่ของเขามากนะคะ เขาคงไม่อยากให้มีใครมาแทนที่แม่ของเขาหรอกค่ะ
อืม รักตรงนี้แหละอื
ชีเน่ก็รักคุณนะคะ
ม ป๊อกกี้ร่วมสาบานหน่อยนะ
คุณพ่อคะ คุณคะ ทำอะไรกันคะ
กินป๊อกกี้กันอยู่ไงต้องรายงานลูกด้วยเหรอ
พ่อให้ตำแหน่งอะไรยาย ชีเน่เขาละคะ
อ้าวก็ตำแหน่งอะไรล่ะลูกฮะ อืม
ใจเย็นๆสิคะ
เขากำลังจะแต่งงานกับพ่อเขาก็ต้องเป็นเมียพ่อเป็นแม่ของลูกไง
หนูแตมเขาอาจจะหมายถึงตำแหน่งในบริษัทนะคะ
พ่อคะ นี่พ่อหลงเขาจนให้ตำแหน่งในบริษัทเลยเหรอ
ก็เขามาทำงานให้พ่อพ่อก็ต้อง มีเงินเดือนมีตำแหน่งให้เขาสิลูก
แล้วพ่อให้ตำแหน่งอะไรเขาคะ
ก็ ถ้าลูกอยากจะรู้นะก็คอยฟังในงานแถลงข่าวของพ่อกันละกันแล้วก็รีบไปแต่งตัวเลยไป
เออ อุ้ย คุณหนู คุณหนูระวังลมนะครับคุณหนู
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง